ค่ะ มาเล่นกับโนอะกันนะคะ ก็วันนี้ แหม่มไปคีบอันนี้มาค่ะ ของเล่นมาให้โนอะนะคะ เป็นของเล่นของอันปังแมนนะคะ นี่ ไว้สำหรับเล่นในอ่างอาบน้ำนะคะ เป็นเรือ เดี๋ยวจะมาต่อเล่นกันนะคะ จ้า ไหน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  ดูซิมีอะไรบ้าง นี่เป็นเรือ ไหนมีอะไรบ้างโนอะ ว้าว มีห่วงยางด้วย ไหนไหนไหน มีอะไรบ้าง มาต่อกัน มาต่อกัน อืม ไหนไหนไหน เดี๋ยวแม่ดูแบบก่อนนะ อืม ต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปเล่นในที่เราอาบน้ำกันเนาะ นี่มีเรือ แล้วทีนี้ก็ใส่อะไรคะลูก ใส่หลังคาใช่ไหม หลังคาเหลืองๆนี่ แม่ใส่ให้ โอ้ ใส่หลังคาแบบนี้ แล้วตรงนี้ก็ห่วงสีเขียว อันนี้เหรอ เออ ห่วงสีเขียวนี่ แล้วอาจารย์นี่ ใส่ที่นี่ เห็นไหมคะ นี่สีชมพูก็น่าต้องต้องใส่ตรงนี้เนาะ ได้แล้ว แล้วก็ อันไหนอีก นี่ Biking Man Biking Man เดี๋ยวแม่ตัดให้ลูก นี่ Biking Man ใช่ไหม Biking Man ใส่ที่ไหน Biking Man ใส่ที่นี่หรือเปล่าคะ อ่ะ นอกจากใส่นี่ เออ ไหน เดี๋ยวแม่ตัดให้นะ นี่ค่ะ อ่ะ ตัวนี้ไว้ไหนลูก ไว้ตัวนี้เหรอ เออเอออันนี้แม่ไปคีบมานะคะ จากตู้เกมเลย ของมาใหม่ น่ารักดี เอาไว้ให้โนอาเล่นตอนอาบน้ำ เอาใส่อันนี้ อันนี้ อันนี้ ใส่ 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 เฮ้ย ใส่อันนี้ได้ด้วยเนี่ย อันนี้ใส่ได้ด้วย อืม ไหนอีก ไหนอีก โอ้ <laughs> น้าจังดึงออกทำไมอะลูก ว้าย น้าจังดึงออกแล้ว ต่อให้เสร็จก่อนสิลูก แล้วก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันไง โนอาจังแกะออกหมดแล้ว อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เรือ เรือยก ยกของเหรอลูก ยกสมอ เอ สมอ สมอเรือ อืม แม่เริ่มงง อืมโนอาจังเอาออกแล้วอ่ะแม่ต่อให้นี่นะคะต่อให้อือฮึอันนี้อันนี้ ปูนปูนแบบนี้นะลูกนี่ปูนปูนบาร์กิ้งแมนไว้นี่ปูนปูนไอ้เอ้ยอย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะนี่เนาะใส่อันนี้แล้วก็เรือกึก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 ว้ายต่ออันนี้อันนี้สมอเรือสมอเรือไว้แขวนไว้ข้างหน้าไอ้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 ไหนไหนโนอาจังแย้งเก่งมากโอ้ยจับมันนั่นออกอันนี้เข้าอีกแล้วเอ้ยไหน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 เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเรือน้อยโนอาจังแกล้งอีกแล้วโอเคเดี๋ยวเอาไปเล่นในห้องน้ำกันเนาะไปอาบน้ำกันดีกว่าเนาะไอ้เจ้าโนอะสุดยอดเลยอะไรเล่าหนูอ่ะโนจังเห็นไหมลูกเห็นไหมอะไรเอ่ยว้ายลอยอยู่ในน้ำแล้วโนจังอยากจับอยากจับเหรอลูกโนจังชอบไหมเนื้อค่ะอยากอยากจะเข้าไปจับแย่แล้วนี่ยืนรออยู่แล้วว้ายว้ายว้ายโนจังสนุกใหญ่เลยสนุกใหญ่เลยเหรอลูกอ้าวปล่อยลอยน้ำก็ได้ด้วยลูกเออลอยน้ำอืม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 โอ้จับทีละมือสิลูกจับทีละมือนะคะเออลอยน้ำเต็มเลยนี่ว้ายว้ายไงลูกไหนเรือหนีแล้วเรือหนีมานี่แล้วไหนไหนปล่อยลอยน้ำสิคะปล่อยลอยน้ำโอ้โหนี่เอามาลอยน้ำแบบนี้ก็นี่ลอยน้ำแบบนี้ก็ได้โนจังระวังนะคะระวังล้มนะลูกนะนี่เรือมานี่แล้วเอ้ยสนุกใหญ่เลยวันนี้ <laughs> เออเหอะสนุกใหญ่เลยเอาไหนเอาไหนอ่าค่อยๆนะคะแม่จับไว้ลูกโอ้โหสนุกใหญ่เลยอ่าหม่อมก็พามาเล่นแค่นี้นะคะเราจะ bye bye ก่อนลูก bye bye เดี๋ยวน้องจังอาบน้ำโอ้โหไม่ยอมแล้วอ่ะกำลังตื่นตาตื่นใจว่าจะเล่นอันไหนดี ยิ้มหวานค่ะยิ้มหวานทำเป็นไหมอะไรเนี่ยนั่งนั่งแกว่งขาบนโต๊ะอ่ะยิ้มหวานก่อนน่าจะยิ้มหวานปิ้ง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  ยิ้มหวาน ยิ้มหวานน้องจังยิ้มหวานก่อนค่ะ น้องจัง bye bye เป็นยังคะ bye bye เป็นแล้วสวัสดีนะคะ สวัสดีเป็นหรือยัง สวัสดีเออไหนส่งจูบสิส่งจูบ ส่งจูบส่งจูบ อ่าเก่งจังเลย